ขอเชิญพบกับกรรมการตัดสินการแข่งขัน The Voice and the Mask Singer ในรอบแรก ท่านที่ หนึ่ง manager หนุ่มใต้สุดคมเข้ม พี่ชน
ผมเป็นนักวิ่ง ผมยังต้องซ้อม หากคุณเป็นนักร้อง คุณต้องซ้อมมากกว่าผม แล้วเรามาเจอกัน
ท่านที่ สอง รุ่นเก่าพนักงานเสียงสวรรค์ พี่กอง
โลกของ เอ็ม บี เค ต้องการเสียงเพลงของคุณและพบกันที่ไบเทคค่ะ
ท่านที่ สาม ดีกรีแชมป์เก่าไม้ทองคำซีซั่นสอง พี่จ๊ะจ๋า
ในฐานะแชมป์เก่า เรากลับมาเพื่อเฟ้นหาแชมป์ใหม่
ท่านที่ สี่ หนุ่มยุค เก้าสิบ สายร็อก ดีกรีรองแชมป์ซีซั่นสอง พี่เจต
ถ้าคุณคิดว่าแน่ เจอกันที่ เอ็ม บี เค The Voice
กรรมการทั้ง สี่ ท่านพร้อมแล้ว แล้วคุณพร้อมหรือยัง เสียงของคุณคือโชคชะตาของคุณ แล้วเจอกันในรอบแรก การแข่งขัน The Voice and the Mask Singer
การแข่งขันรอบที่ หนึ่ง Blind Audition จะดำเนินการคัดเลือก กะ B และกะ D วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กะ A วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบสาม นาฬิกา ณ เวทีที่โรงอาหาร โดยก่อนการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันต้องมาก่อนเวลาแข่งขัน ยี่สิบ นาที เพื่อรับหน้ากาก ชุดคลุม และสุ่มลำดับขึ้นร้องเพลง จะมีพื้นที่จัดเตรียมไว้ให้ผู้เข้าแข่งขันที่โรงอาหาร กติกาการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันจะขึ้นร้องเพลงตามลำดับที่ถูกสุ่มณวันแข่งขัน โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องสวมหน้ากากและชุดคลุมที่ทางทีมงานเตรียมไว้ให้ ให้ผู้เข้าแข่งขันเตรียมเพลงที่สามารถร้องได้ดีที่สุด และเชื่อว่าจะสามารถพิชิตใจกรรมการได้ โดยไม่ใช้ดนตรีประกอบ ซึ่งร้องสด ซึ่งจะมีเวลาเพียงคนละหนึ่งนาที ไม่มีการจำกัดแนวเพลงที่จะร้อง และในรอบนี้จะมีกรรมการตัดสินทั้งหมด สาม คน โดยกรรมการจะหันหลังให้ผู้เข้าแข่งขันขณะที่ร้องเพลงอยู่ หากกรรมการกดปุ่มเลือกทั้งหมด สาม คน ผู้เข้าแข่งขันจะผ่านเข้าสู่รอบที่ สอง ทันที